ตอนนี้ผมได้มาถึงบริเวณ บ้านสันกำแพงแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวพอพ้นเลยโค้งนี้ไปเราก็จะได้ ไปเข้าบ้านสันสลีนะฮะ เรามาดูกันครับว่าพื้นที่ตรงนี้มีอย่างน่าสนใจพ้องนะฮะ ก็นี่เป็นเส้นทางเดิน ที่จะเอาไปถึงสันสลีได้นะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นปลาไข่กับปลาสลับทั่วๆไปครับ อันนี้เจ้าบ้านน่าจะมาตัดเล็ม ตัดก็ไม่หลับลง เพื่อหาปลาฮะ อู้นกเขียว นี่ อีโก้งครับ นี่ฮะมันบินขึ้นไปบนบนละ กล้องซูมมาได้ครับต้องหามุมใหม่ อยู่ไหนเอออยู่นี่ กล้องมันไปโฟกัสกิ่งไม้ครับ อืมเดี๋ยวผมซูมไปกัน อืมมาตันครับ นี่ฮะ กิ่งไม้มัน บังเล็กๆน้อยๆนี่โฟกัสกล้องผมมาได้เลย จริงๆแล้วไอ้อีโก้งนี่มันมีเป็นฝูงใหญ่มากที่มันอาศัยอยู่บริ ไปทั่วบริเวณของ อ่าหนองเลงทรายนะฮะ มันจะกระจัดกระจายกันไป แต่มันจะมีบางส่วนที่มันไปหากินร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงครับเพียงแต่ว่าเขาเข้าไปหาตัวมันยากตัวอันครับพอมันได้ยินเสียง ของการบุกรุกเข้าไปสักนิดสักหน่อยนี่มันก็แตกฝูงกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูอีโก้งนี่ต้อง ใจการซุ่มดูนะฮะคือต้องไป ทำบังไพรหรือว่าทำซุ่ม ล้อเข้าไป ประจำจุดแล้วก็ล้อมันหากินนะถึงจะ ถ่ายรูปสวยๆได้นะ ถ้าเดินเข้าไปหามันจะอี้นี่ยากครับ ก็เป็น ความท้าทายแห่งแบบหนึ่งในการดูนก โดยเฉพาะนกน้ำนกอีโก้งนกเป็ดพวกนี้ฮะคือต้องใช้การสุ่มดูครับผม วันนี้ผมกับพาท่านผู้ชมมาสำรวจดูด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะถึง ในระหว่างทางเขาก็จะเห็นนกตัวเล็กๆน้อยๆบินอยู่ตลอดนะมันมันแบบบินแบบไกลนะฮะ พื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการสำรวจเก็บข้อมูลนกหรือว่ามาสำรวจเนี่ยฮะ ศึกษาธรรมชาติ เพราะว่าประโยชน์ของต้นไม้ยะลาบ ผมคิดว่าช่วงนี้มันจะนี่ฮะ มันจะเป็นที่ให้นกมาจับมาเกาะ เขาสามารถมาศึกษาได้เลยนะฮะ แต่ถ้ามันอยู่กลางทางรกเกินไปนะมันก็ทำให้เขา เดินทางลำบากเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นอยู่กลางทางนี่ผมคิดว่าน่าจะ เป็นผลดีอยู่อยู่พ่องนะฮะ นอกเหนือจะเป็นกิ่งไม้นกน้อยนก อย่างมาจับเวลาเขามาเดินดูนกเขาก็จะสามารถดูนกได้ใกล้ขึ้น แล้วก็ แหมย่างมันสามารถเป็นบังสายตาให้เขา ให้นกบ่หันเขาหรือว่าหันเขาให้น้อยที่สุดครับสองข้างทาง ถ้ามีการปรับแต่งดีๆนะผมคิดว่า พื้นที่ตรงนี้ถ้าแบบมีการขุดลอกเอาถนนออก เขาก็จะสามารถทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาศัยธรรมชาติบดบังสายตาตัวนะฮะ แต่ปัญหาคือ ฝั่งตังปุ้นนะฮะมันจะทำให้เขามองบ่หันนกด้วยนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็น ข้อมูล ถ้าหากในอนาคตตั้งหน้าเขาจะพัฒนาหนองเล็งทรายให้เป็นแหล่งดูนก ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานี่เขาก็จะต้องมีการปรับ ภูมิทัศน์แล้วก็ปรับพื้นที่ให้เหมาะสมกับการดูนกตัวครับผมก็ต้องมาอาศัยจากการลงพื้นที่นะ และตอนนี้ผมก็ได้มาทะลุตรงบริเวณที่ เป็นวัด สันกำแพงนะฮะ และพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นถนน ทิ้งดินนะฮะ ผมคิดว่าเส้นทางนี้น่าจะ ยังบ่ขุดออกเตี่ยเพราะว่าหลังจากขุดเฟสที่สามจะต้องมีการขุดลอกเขตน้ำตื้นบริเวณนี้ก็คงจะต้อง ใจเส้นทางนี้เพื่อลำเลียงดินไปทิ้งอยู่นะฮะ แต่หลังจาก ขุดเฟสสามเสร็จบ่แน่ใจเหมือนกันว่าเส้นทางลำเลียงกล่องดินหมู่นี้กรมชลจะมีแผนการขุดลอกออกไปด้วยหรือเปล่านะ ถ้าแบบมีการขุดลอกออกก็ คงต้องมาวางแผนการใช้ประโยชน์ของมันกำนะว่าดินที่มันกองละเกะละกะแบบนี้เนี่ยเขาจะใช้ประโยชน์อะไรอย่างมันได้พ้องด้วยตี ให้มีผลกระทบกับ ระบบนิเวศน้อยที่สุดนะครับผม เนี่ย ภายในเดือนเมษาพฤษภานี่ก็น่าจะฮู้กัน ฝั่งในนี่เป็นปลาไข่นะเยอะมากครับ นี่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาไข่ของ เอ่อ หนองเล็งทรายเลยครับนี่ จริงๆมันเป็นพื้นที่ของบ้านเรานะแต่การเข้าถึงนี่จะเป็นเข้ามาฟังสันสลี เนี่ยเก้างิ้วที่ผมกำลังจะไปหาอยู่ตัดนี้ และบริเวณนี้นะฮะจะเป็นบริเวณที่ จากการสำรวจจะเป็นบริเวณที่มี นกเหยี่ยว อพยพ อู้ อันนี้ นกกระสาแดงครับ เนี่ย นกเหยี่ยวอพยพจะมาลงจุดนี้เยอะที่สุดนะครับ ของหนองเล็งซ้ายนะฮะ เพราะมันเป็นพื้นที่โล่งที่เหยี่ยวสามารถมองจากด้านบนมาเห็นได้ชัดเจนครับ อืมนี่กระสาแดงตัวนึง หลายตัวแล้วนะฮะตั้งแต่เดินสำรวจมานี่กระสาแดงค่อนข้างเยอะครับ นี่ โอ้สวยงาม ถ้ามีกล้องถ่ายรูป เหมาะๆนี่ผมคิดว่าน่าจะได้ภาพสวยๆเยอะเลยครับในการ มาถ่ายรูปที่หนองนะนี่ผมใช้กล้องวิดีโอถ่าย มันจะภาพความละเอียดมันจะน้อยครับ ซูมได้ใกล้ก็จริงแต่เวลาถ่ายภาพออกมามันจะ ความละเอียดมีน้อยมาก เนี่ย พื้นที่บริเวณนี้ฮะอย่างที่เขาหันครับท้องฟ้าจะโล่งมากครับ มองเห็นภูเขาล้อมรอบ นี่ฮะ ลานกว้างเวลานกเหยี่ยวหรืออินทรีบินมานี่จะเห็นชัดเจนมากครับ และตอนนี้ผมกำลังจะ เดินเข้ามาสู่จุดเลี้ยวไปในจุดที่ เรียกว่าสระหลวงบ้านสันสลีนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นกองดิน อยู่ เนี่ย ตอนนี้มันปกคลุมไปด้วย ต้นไม้ยลาบ นี่ให้ไปกวางเบ็ด ได้เหรอ
กำลังมา
ครับกำลังมาครับ
นี่นะ
<laughs> ฮะ
เข้าไหน
มาอันถ่ายคลิปนก กำลังมาเลย โอเคครับ ครับ อ่า ก็ทักทายกันนะครับตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มคุ้นเคยผมนักขึ้นแล้วครับเพราะว่าหลังจากที่เขามาติดตามการขุดลอกหนองเล็งทรายมีการอัปเดต ลงไปใน ช่อง YouTube แล้วก็ลงไปใน Facebook พ่องนะฮะเป็นการ อัปเดตการทำงานของกรมชลประทานในการขุดลอกหนองเล็งทรายให้ชาวบ้าน อำเภอแม่ใจเป็นได้หู้ได้หันไปพร้อมๆกันตัวเอง ก็หลายคนก็เริ่ม คุ้นหน้าคุ้นตาผมแล้วก็ป้ากันก็ทักทายกันครับ ก็ทำให้เราทำงานง่ายมากขึ้นครับเพราะว่าหลายๆท่านก็หากินในนี้เวลา เอ่อมาถามข้อมูลอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นบ่เชื่อใจบ่เชื่อมั่นอะไรอย่างกับบ่กล้าให้ข้อมูลนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่า ข้อมูลก็ ถึงกันง่ายมากขึ้นครับ ก็ถ้าจะได้ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมสระหลวงต่อนะตอนนี้ถ้าเดินไปปุ๊บกับปะ ต้นงิ้วใหญ่ก็ถึง เป็นสระหลวงแล้วนะ ถ้าใครติดตาม G-Folk มาตลอดก็คงจะได้เห็นช่วงในคลิปของ การมาสำรวจนับนกตัวเองทีมงานชมรมรักนกและธรรมชาติกฟผ.แม่เมาะจังหวัดลำปางเขาได้ มาสำรวจพื้นที่ตรงสระหลวงแล้วก็ ต้นงิ้วต้นนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เขาเดินเข้ามาถึงจากฝั่งปุ้นนะแต่นี่ผมเดินมาแหมทางหนึ่งเพื่อมาเป็นบรรจบกันครับ จุดนั้นพอดีนะฮะ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม